สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่าน วันนี้นะคะ วันนี้ข้าพเจ้ากับคุณจังนะคะ จะพามาชมเครื่องนี้นะคะ เครื่อง จะเป็น Balance Walking นะคะเขาจะเป็น ตัวนะคะที่ว่าเช็คนะคะ การเดินนะคะ ว่าร่างกายของเราสมดุลหรือเปล่านะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ รูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ คุณจังอิกิมาโชเซสเมโอเนไกชิมัส นี่นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะ พามาชมกัน นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ อันดับแรกเลยเนี่ยนะคะ เราก็ต้องล้างมือด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ชมภาพรวมก่อนนะคะเดี๋ยวอธิบาย มีช่องด้วย มีช่องด้วยค่ะ นี่นะคะ นี่ด้วยนะคะค่ะนี่นะคะได้ใช่ไหม นี่ค่ะอันดับแรกเราก็ล้างมือด้วยแอลกอฮอล์นะคะ เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปอย่างเงี้ยนะคะทำนะคะ นะคะ ล้างมือปุ๊บนี่นะคะตัวอย่าง ตัวแบบนะคะเขาก็คลิกเข้าไปนะคะปึ๊บนะคะ อ่าน number ที่เท่าไหร่นะคะ เขาเรียกว่านะอิสมุน
これは、
accept agree
あ、そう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 。
อันนี้ก็ต้องบอกว่าเราโอเคนะคะ ตกลง แล้วเราก็ใส่ค่ะไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เราก็ใส่วันเดือนปีเกิดของเราไปนะคะ แล้วจากนั้นก็ผู้หญิงผู้ชายอะไรประมาณนี้นะคะ สมมุตินะคะ อันนี้นะคะอันนี้ใส่ซะว่าใกล้เชียว <laughs> ใส่ซะหนุ่มสาวมากเลยค่ะนะคะ
1999。
นะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ เมื่อกี้วันเดือนปีเกิด จากนั้นก็ใส่อะไรนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วจากนั้นเขาก็ให้อันนี้นะคะ แล้วก็กด start นะคะ พอกด start ปุ๊บ เราก็ต้องมายืนณจุดตรงนี้นะคะ start แล้วก็คอยเครื่องนะคะ นะคะ คอยเครื่องนะคะ พอเครื่องบอกว่าเดินเลยค่ะ เดินเราก็เดินจึ๊ก ตึ๊ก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 จนถึงตรงนี้ค่ะ นี่จุด go ปุ๊บจบ เห็นไหมคะ เราเป็นหมายเลข 151 นะคะ จากนั้นพอหมายเลข 151 นะคะ เรามาดูที่เครื่องได้เลยค่ะ นี่นะคะ 151 นะคะ เครื่องเขาก็จะมาโชว์นี่นะคะ เราก็มาดู เรามาชมเครื่องที่ประมวลผลนะคะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เราก็ใส่หมายเลขของเราลงไปนะคะ หมายเลข 151 นะคะ นี่ โอ้โห <laughs> เขาบอกว่า อายุเหมือนประมาณว่าการเดินของเราเหมือนคนอายุ 90 ค่ะ โอ้ตายแล้วนะคะอันนี้คือตัวอย่างนะคะตัวอย่าง โอ้แต่ละเหมือนคนอายุ 90 นะคะนี่แล้วเราก็กดต่อไปเขาก็จะบอกว่าเนี่ยเรามีปัญหานะคะเขาก็จะประมวลผลต่างๆเรานะคะว่าเรามีปัญหาอะไรอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะคะเนี่ยค่ะเขาก็จะอธิบายอย่างเงี้ยนะคะ ตัวอย่างให้ฟังเนี่ยนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมีวิธีการแนะนำนะคะการออกกำลังกายนะคะเพื่อให้ ให้การเดินของเราเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็เดินให้มัน balance เนี่ยนะคะนี่นะคะเขาก็จะเนี่ยค่ะแนะนำท่าออกกำลังกายนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะแล้วจากนั้นนะคะเขาก็จะมาบอกว่าเราเนี่ยอยู่ในขั้นระดับอะไรนะคะนี่นะคะมันก็จะมี A B C D E นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปชมกันนะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ นะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ นะคะ คุณจังすみません、これ説明ください。意味は何ですか？例えば
若い人、18歳から29歳。
これ、あ、これ、
B と E、あっちで B と E 見てください。
あ、これ同じですか？
18から39歳はこれも BE 見てね。
はい。あ、
これ、スピードに関してはこれ。
はい。
バランスと姿勢はこれ。
うん。さっきね、さっき、 sample、例えば90歳は、ねな、見て、これ、ね、さっきバランスだけ、ね、90歳以上、これ意味なんですか？
うん。61歳ですよって。
あ、แล้วこれは90歳意味なんですか？
これは、バランス、こう、うん。
อ๋อ balance ค่ะ เหมือนกับ balance เราเหมือนระดับการ balance ของเราเหมือนกับคนอายุ 90 ค่ะ นะคะ61歳は
ちょっと待ってるからね。一回なんか他の人来ちゃったから、ちょっとこれ消すからちょっと待ってて。
はい。61歳意味何ですか？
え、どれが？
61歳。
これはバランスが60、あ、これは全体で60歳です。
อ๋อ ภาพรวมทั้งหมดเหมือนคนอายุ 61 นะคะ แต่การ balance เหมือนคนอายุ 90 ค่ะ ค่ะ โอเค เมื่อกี้นะคะ
で、書く。
เออ อันนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ
これいいえ。
さっき
あ、いいえ。
เลเวลเนี่ยเหมือนกับ B B E นะคะ จากนั้นเราก็มาดูค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะ เครื่องนี้นะคะ B อันนี้คนอ่ะ B เนี่ยนะคะก็จะมีบอกว่ามีถึงระดับ A B C D E A G นะคะอ่ะ意味何ですか意味はね B E は B E は問題ですか
とね、バランスが悪いですって言って、バランスを直してくださいよと。
อ๋อ いろいろは問題ですねอ๋อโอเคค่ะ
そうです。はい。
A ถึง I เนี่ยนะคะก็จะบอกปัญหานะคะ อย่างเช่นว่าคุณมีปัญหาอะไรอย่างเช่นA は問題どんなですか早く歩く気を心
心がけましょ
がけましょう遅いですか
う。遅いから早くしなさい。
อันดับ A เนี่ยก็หมายถึงว่าเป็นคนเดินช้าไปนะคะ ควรจะเดินให้เร็วขึ้น B อ่ะให้ B ว่ะ
B は、歩く姿勢がなってません。歩くのダメです。手を振ってない、体が動いてない。まず歩くような形を考えなさいと。要するに、これとカメラ撮ってたでしょ。
อืม
だから歩いてないと、ね、歩くような格好じゃないっていうふうに言われてるの。
อืมค่ะค่ะเหมือนกับเมื่อกี้นะคะถือกล้องไปด้วยค่ะอธิบายไปด้วยค่ะเขาหมายถึงว่าให้โฟกัสอนุกุนะคะ
ね、歩くスタイルじゃないですよという。
อ๋อไม่หมายถึงว่า B นี่ไม่ใช่หมายถึงว่าไม่ใช่ไม่ใช่ท่าทางของการเดินอ่ะนะคะเขาอธิบายอย่างนี้ค่ะ C อ่ะคอลัมน์ C 早く歩くときนะ
これは早く、もっと早く歩きなさい。
あ、同じ A に。
これは、よくわかりません。その違いはわからない。
これ意味は何ですか？
寿命、健康寿命。健康で言える、病気にかからない時の寿命。病院に入院しない時の寿命。
病気ですか？ C C
病気するまでの寿命。
C C は病気ですね。
そう。
ค่ะเอ่อ早く歩くください。
早く歩いたら健康ですってこと。
うん。
早く歩くと健康だよ。早く歩かないと早く体が悪くなります。
อ๋อให้เดินเร็วให้เดินเร็วๆขึ้นもっと早くนะคะจะดีต่อสุขภาพค่ะดีว่ะ
大きい歩幅で歩きましょう。幅をこれ長くしなさいと。
โอเค อ๋อให้ก้าวให้กว้างขึ้นค่ะก้าวให้ยาวขึ้นค่ะนะคะ E อ่ะ
はい。
อ๋อ A もっと早いですか
こちら、腕、
อ๋ออ่ะอ่ะ
これ、
腕ですか
腕。
日本語腕
腕を振って歩きましょう。
อ๋อค่ะให้แกว่งแขนให้แกว่งแขนนะคะ E ให้แกว่งแขนนะคะนะคะให้ นะคะはい日本いいんですか
しっかり腕を振って歩きましょう。
はいค่ะค่ะนะคะให้แข็งแกว่งแขนนะคะ S
歩行時の体の安定と腕の振りの関係。
อืม
歩くときとこの振りがおかしいですよっていう。
อ๋อค่ะ การmovement นะคะ movement นะคะไม่ movement แบบแปลกๆอะค่ะการ movement นะคะแบบว่าไม่ปกติอะค่ะประมาณอย่างนั้นนะ movement นี่ก็เรียกนะใช่โอเค C G เหรอ
これ、つま先、こう、ちゃんと上がってますかっていう。
อ๋อ เขาเรียกอะไรนะ
こうなってるよ、こうなってるよ、こうなってるよ。
ค่ะปลายเท้านะคะให้แตะติดพื้นนะคะค่ะให้ H
リズムがおかしいです。歩くリズム、速い遅い、速い遅いになってる。
อ๋อจังหวะการเดินแบบว่าไม่ปกติค่ะจังหวะการเดินนะคะไม่สม่ำเสมอนะคะให้ไอว่ะ
最近友達と交流していますか？あなたは友達と遊んでないでしょと、友達がいないんじゃないの？おかしくないかって。
อ๋อ อ๋อ อ๋อไอนี่หมายถึงว่าเดินไปด้วยเล่นกับเพื่อนไปด้วยหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าไม่โฟกัสในการเดินอะนะคะประมาณอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ นี่ค่ะเป็นเครื่องนะคะ เครื่องนะคะอันหนึ่งนะคะ สำหรับที่ว่าเช็ค นะคะสุขภาพการเดินของเรานะคะ ค่ะ ค่ะวันนี้ขอตัวแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ต้องไปหัดเดินใหม่แล้วค่ะ <laughs> เออ